ว่าที่รับงานใช่ป่ะแล้วอยู่ดีมีรถ RX7 คันหนึ่งเว้ยขับมาแล้วก็บีบแต่กู
แล้วแม่งแล้วแม่งบอกว่าเป็นกูด้วยไอ้เฮียโน่บอกว่าแม่งเป็นกู
บีนกูอะไรวะเอารถขวางทางอะไรเบรกรถให้ แล้วนึง
เดี๋ยวนะกูเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับกลับอันนี้มาเนี่ยเพิ่งออก
กำลังไป
แล้วควักหนึ่งเว้ย
จากโชว์รูมมา
น้ำมันหมด
ทางมันหมดเออ เติมดิเออ
เรียกช่างได้ไหมวะ
เออที่ผมชนคุณปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปขับไปถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นได้ไหมเราทำไมอยู่
โหลโหลโหล
ดีเดียวกูเช้ากดกูไปกดคูณขยะไว้แบบแล้วไปโดนถังน้ำมันเฮียได้เสียตังค์ห้าร้อยฟรีเลยกูก็เลยโยนขนาดเติมขนาดดีเนี่ย อ่ะตามตัวละมันขับได้อยู่อ่ะขับไปขับนั่นได้ขับไปนั่นได้อยู่อ่ะไป
ได้อยู่ได้อยู่
ไปกระดาษได้ไปไปเนี่ย ถึงปะ ไม่ถึงกูขับตามมาแล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ถึงได้เดี๋ยวเข้าไปหาช่างได้เล็กช่าง
ชนรอบเดียวคือพัง
เออ โอเคเอ้ยใครวะน่ะ
เฮ้ยช่างคนเดิมเลย
เออแล้วมึงก็ไปเติมแบบแล้วมึงก็ไปเนี่ยนะไปเติมน้ำมันนะกูเติมน้ำมันไม่กูไม่เติมน้ำมันให้เต็มถังนะแปมเมื่อกี้
ช่างครับ ช่างครับซ่อมรถหน่อยครับ ไอ้เหี้ยนี่อาร์หกคันเดิมเลย
ใช่ไงตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานไงที่ที่ที่
ใช่ช่างคนเดิมเลย
ยังหาไม่เจอแล้วช่างอะ
ช่างครับซ่อมรถหน่อยครับช่างครับ
เมื่อวาน นี่มันแบบเนี่ย
ช่างครับซ่อมรถหน่อยครับ
ดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับ คุณตำรวจสวัสดีครับ รถผมสู้ไม่ได้รถคุณแรงเกินอ่ะ
สีน้ำเงินด้วยใช่ครับ
ได้คืนผมไปแล้วโหลโหลโหล ไม่ต้องขึ้นรถกู
เฟิร์สเฟิร์สชิบหายแล้ว
เข้าเลยใช่ไหมครับ
อืม ทำไม
ข้างหน้า วันนี้มีคนไอ้ตำรวจหาที่รับงานแล้ว
เฮ้ยมันไล่คัน ด้านหน้ามันไล่ประตูหน้ามาไล่ประตูหน้า
เข้าเลยใช่ไหมครับเข้าเลยใช่ไหมครับ ช่างครับเข้ายังครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับครับ
แล้วใครเขาชนรถกูมาตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ที่กูอะแน่ๆอะ เฟิร์สตรงไหนวะมึงอะ
ใกล้ๆนี่เลย
ใกล้ๆเลยเหรอ
อืม สถานที่โล่งแจ้งอะเนาะ
ไปเอามอไซค์ก่อน
ไปเอาเย้าเอาเย้าเย้า
เอ๊ะไม่เจอพี่เบสเลยนะ
กูเนี่ยโดนตำรวจไล่เนี่ย
เอ้ยไปไหนวะ X เจ็ด ไปเนี้ย X เจ็ด ไปไหนวะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ
เอ๊ะ RX7 โดนตำรวจไล่หรือเปล่านะ
โดนใกล้เฮียละ
<laughs>
<laughs> บอกว่ากูโดนตำรวจไล่
อ้าวคนที่ด้วยกันนี่วะ อ้าวคนที่เจ็กแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวถ้าตำรวจมาถามตำรวจนะสวัสดีตำรวจครับไล่คันไหนดีถามก่อน
<laughs>
ผมจะได้ทำตัวถูกครับ
อ้า กูขายได้ตายเพื่อน ไอ้บาย
ทิ้งนะทิ้งนะเออทิ้งนะทิ้งนะ
อ่าเราได้เราได้เราได้
แล้วไปแล้ว ไม่ทิ้งขยะ
เดี๋ยวแม่งอนอีก ไอ้เหี้ยไป ไปแต่เนียว
เฮ้ย
เดี๋ยวรับงานก่อน
โอ้ยใจเย็นเฮ้ยคุณมาขับรถชนผมเนี่ยไปไหนวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันหายอะไรวะ
หายตัวหายตัว
ไอ้เซเว่นเมื่อกี้มันขับเข้ามาหากู
หายตัว ไอเซเว่นก็หายตัวไง
โอ้ยอย่างนี้เขาเขาเขา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแหละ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 ด่านไปนู่นแล้วเอา
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใครวะ
ไอเซเว่นกับ
เอาเตอร์รอบนี้
ไอ้เฟิร์สมีเงินแดงมาขายปะ
ไอเซเว่นกับมอไซค์ไอเซเว่นกับมอไซค์ฮะ
มีเงินแดงมาขายปะ
ผมมีอยู่พี่
มีมีมีนะมีมีครับบ้างครับ
ตือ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 พี่จะซื้อเหรอ
ก็กะว่าจะซื้ออยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูก่อน
ได้เดี๋ยวผมเก็บไว้ขายให้พี่กัน ขายได้บ้างไหมครับ อ๋อ ขายดีอ่ะเพิ่งขายได้ไม่กี่ที่เองเนี่ยสองสามที่เอง
ไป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 รับภารกิจแป๊บ เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแปมไอ้สัตว์
โทษครับโทษครับ
ไอ้เวรเลือดกูยิ่งมี
<laughs>
อ๋อ
น้อยๆอยู่ด้วยไอ้สัตว์
เออ เมื่อกี้กูคิดอยู่จะไปไหนกูไปโรงพยาบาลนี่หว่าลืมไปกูกูเจ็บเมื่อกี้มันเป็นไข่เมื่อกี้ชนกูเนี่ยแล้วกูเกือบตายกูกิ้งเลยเมื่อกี้กูบินกลางถนนเลย
ขโมยรถไอ้แปมนี่หว่าวะ
แรงนะแรงนะแต่งมาแล้วเอาดิ
เป็นผู้ใดเนาะ
ขับได้
เท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่
หลับไปขับไหม
วิ่งเท่าไหร่
หลับไปขับ
ฮัลโหล แล้วแต่ดิ
เฮ้ย
คุยโทรศัพท์มา
เอาแค่นอนนอนได้แต่ไม่เคยตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แปมนี่หว่า
คุยโทรศัพท์มา
มาเครียด เอ
โอเค
ไอเซเว่นไข่เมื่อกี้มันไล่ชนกูอีกแล้วน่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่ไปรับปูนก่อน
ปีมันดำอ่ะปีมันดำอ่ะกูไม่รู้เป็นรถอะไรรถใครประเด็นปีมันดำอ่ะปีมันดำปิ๊ด เดี๋ยวก่อนกูต้องเดี๋ยวกูต้องแกะทะเบียนแล้วพี่ครับทะเบียนรถนี้ของใครใครรู้เคย โอ้ทวิตแม่งเลย
ฮัลโหลครับ
เนี่ยแม่งยกหน้าทีรถสะบัด
ฮัลโหลคุณตำรวจ มีน้ำขายไหมครับผมหิวน้ำอ่ะ
นี่นี่มาเอาคุยเฟิร์สเอามากูนี่เอามาเอามากูนี่
อะไรนะ
นี่
เฮ้ยตำรวจดักหน้านี่เลย
เจอครับ
ตำรวจมานอนโรงพยาบาลด้วยเฟิร์ส
เฮ้ยเนี่ยมันมันชนกู
แอะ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 
ไม่ใช่โน่กูมีอยู่แต่
เฮ้ยใครอะ
กูมีอยู่แต่กูเนียน
เฮ้ยตำรวจแม่งดักหน้าจุดรับงานเลย
กูเนียนเฉยๆโน่ <laughs>
แล้วไปรับงาน
เฮ้ยใครอะเมื่อกี้มองไม่ทันนะเมื่อกี้เบอร์อะเมื่อกี้มองไม่ทันจริงว่าใครอะ
เฮียตำรวจแม่งดัก
โอ้ตำรวจโหเสียงหวอ
ตำรวจดักตำรวจดักหน้าจุดรับงาน
เสียงหวอ
ระวัง
ใช่เหรอ
อืมเนี่ยกูเข้ามาละ
เอาไงดีวะ ตอนนี้อะไรไม่เต็มบ้างเฮ้ยเดี๋ยวนะเฟิร์สมึงเอาเงินแดง
ฮะ
ไม่ได้ครับ <chuckles>
กูไปกระดาษ กูกูไปกระดาษคาสิโนดีกว่า
เงิน
ดักดักข้าง
เฟิร์สเขา
ไป
หน้าเลยดักข้างหน้าสุดเลยเฮียพูดดิ
ไล่ชนกูเนี่ยเขาตัดหน้ากูแล้ว
ไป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 กลาดคาสิโนไป
ตำรวจดักหน้าเนี่ย
คูณสิบหกบอกลมเจอกันกลาดคาสิโนโน่
เออ เฮ้ยไอเซเว่นไอเซเว่นไล่กูเบิร์ดไอเซเว่นไล่กู
<laughs>
กูกูกูเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้แปมไงมี
เห็นไหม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 
โน่มีเท่าไหร่ เออเออโน่มีเท่าไหร่
กูมาสนามบินอีกแล้ว
นั่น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 นู่นนู่น
เออ
ขายกูด้วย
โน่มีเท่าไหร่
ห้าร้อยเจ็ดสอง
อ่ะ
เจ็ดคนแล้วเด้อ
คูณให้เลย
ทำหนึ่งห้าเจ็ดสอง เอ้ยต้องสอง ห้าเจ็ดสองใช่ไหมห้าสองสองคูณสองร้อย สี่พันสี่ร้อย
เท่าไหร่นะ
เนี่ยแสนสี่พันสี่ร้อย
โอ้โดน reject
เสียงสะดุดอะโน่ฟังไม่รู้เรื่อง
แสนสี่พันสี่ร้อย
เดี๋ยวจ้า เฮียโดน reject ตัดเจ็ดแม่ไปละ รับไปรับงานต่อ ไม่รับงานกันแล้วกัน
ยาเหลือสี่ถุงแล้วนะโน่จะหมดละ
เจ้าไม่รับงานกันแล้วเหรอ
โอ้ย จะตาย
เห็นไหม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 
อ๋อจะแตกก็
ใช่ครับรับอยู่ครับใช่ครับปูนปูนใช่ไหมครับ
เฮ้ยเฟิร์สเราไล่ไหมคันนั้นอะกูเริ่มโมโหแล้ว เฮ้ยระวังระวังระวัง อะไรวะเนี่ยเอาความความ
ไม่กระตุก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 
เฟิร์สเขาหนีแล้ว
ไปดิโน่
เขาหนีแล้วเขาไปดูแล้ว
ไปดิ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 
ทำไมไหม เฮ้ยเขาเขาแรงอ่ะเราหนีตามไม่ทันอ่ะ ยกหน้า ฉันรอฉันเถอะเหี้ยเขาไปเรเบล
ซื้ออีก
ไม่รู้
เออขอยาหน่อย
ฮะเหลือสี่ถุงแล้วอ่ะแปม <laughs>
แต่แล้วเราหาว่า
เอาที่เอาเอาที่พี่เบสก่อนได้ไหม
รับยาก
พี่เบสมีอยู่ปะ
แปมมาแปมแปมมาเลเวลได้ไหมพี่อยู่เลเวล
เบลนี่ตรงไหนอะ
ลูก
เดี๋ยวมา
เรเบล
หัวกะโหลกแดงอะ
มามาคาสิโนมาคาสิโนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวให้
หัวกะโหลกแดงไงเพื่อน
ตรงไหนนะ
มาคาสิโนก็ได้เดี๋ยวเอาให้
กะลาด กะลาดคาสิโน
เลเบลนี่ตรงไหนเนี่ย
หัวกะโหลกแดงไม่ต้องมาหรอกไกลเดี๋ยวกูขับมาเองแป๊บเดียว
พี่เบสมันหัวกะโหลกแดง
คาสิโนได้ได้ได้